นี่ครับหมายที่จะตีนะครับน้ำบางจุดก็น้ำน้อยบางจุดก็น้ำเยอะนะครับก็ ลองตีไปเรื่อยๆนะครับ หาตีแบบข้างทางนะครับแต่ว่าสภาพหมายเป็นคลองนะครับ ลองดู จะได้ลุ้นไหม เป็นหมายที่ทุกคนเข้าถึงได้นะหมายแบบเนี้ย มีไหมมีตัวไหม อุ้ย น่าโคตรน่ากัดเลย น่ากัดสุดๆไปเลยครับผม หืม มีอาการหวั่นๆเหมือนปลาไล่นะครับ โอ้ย อืม ปล่อยมือผิดนะครับติดหญ้า สวยงาม รีบมาขึ้นเลยไอ้สวย ไอ้สวยนะครับแต่รีบมาขึ้นก่อนเดี๋ยว ว่าหลุด กันหนีดิ โอ้โหไซส์สวย เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดมากเลย ใหญ่เลยนะครับ ดีตื้ออยู่นานเลยนะครับกว่าจะได้ เอาจนได้ครับผม หากล้องก่อน โอ้โห ใหญ่ครับ โอ้กว่าจะกัดก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องตื้อหน่อยนะเพราะว่า หมายที่ผมตีเนี่ยคือ ติดริมถนนแล้วครับแล้วอีกอย่างคนตกเยอะนะครับตกเยอะมาก แล้วอย่างแล้วก็ตอนนี้น้ำมันแห้งรู้สึกว่าคนเขาตีกันไปเยอะแยะแล้ว ดูดิไปอ้วนเลยนะครับไม่อ้วนหรอกแต่ว่าใหญ่ เนี่ย เม่นแคระนะครับ เต็มปากครับผมวิทไม่ตึงนะครับ ก็ยังดีนะที่ยังอยู่ให้นะครับติดตรงช่วงลิ้นพอดีนะครับนะครับ ไปก็ประมาณสักเจ็ดแปดขีดได้นะครับ กับหมายข้างทางนะครับ ลากช้าๆนะวิธีลากของผมกับหมายปลาเขี้ยวนะครับผมจะไม่ลากไวครับลากช้าๆเลย ลากแบบให้เหยื่อมันมาค่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ เป็น action ที่ปลากัดง่ายสำหรับเม่นแคระนะครับลองดูนะไม่ผิดหวังกับหมายข้างทาง ไซส์สวยๆครับผม สุดยอดครับผม เฮ้ย ผูไหมเนี่ย อืม เอา แบบนี้แล้วกันน่าตีได้นะครับนะครับ ตีมือเดียวนะครับ วิทปลาไม่ถนัดครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวลองดูก่อน ขอให้มันกัดก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรวะ จะยกสายขึ้นติดเลย ไม่ต้องวัด เหลือเชื่อ โอ้โห ไม่ได้ดูเหยื่อนะครับ เอา มาแล้วครับ บอกแล้วขั้นสุดยอด เม่นแคระนะครับ นี่ยางขึ้นมาข้างบนนี่ ไม่ได้วัดนะครับบอกได้คำเดียวเลย เห็นจะจะยกสายขึ้นแล้วมันบึดๆลงไปผมก็ยกขึ้นมาเลยติดเลยนะครับแหม่ แจ๋วจริงๆนะครับเม่นแคระนะครับลองดูนะครับนี่ครับ แต่ว่ารอบนี้ ยางมันสปริงขึ้นมาครับ นะครับกิฟก็นะครับจะให้ดีก็เจียไอ้ตรงที่มันปิดเปิดนะครับเจียให้มันแบบแนบลงไปอีกนิดนึงครับมันจะไม่คมอันนี้ผมไม่ได้เจียนะครับแต่ว่าถ้าเจียปุ๊บนะมันจะถนอมมากเลยเอาไปถูกับพวก อะไรนะเขาเรียกว่านะที่ ตะไบอะรับมีดอะครับ นะครับ หินรับมีดก็ได้ครับเนี่ยครับถูตรงนี้ครับหน่อยหนึ่ง ให้มันแนบลงไปอีกหน่อยครับมันจะแบบช่วยได้เยอะเลย ตัวนี้ติดแบบ โดยไม่ตั้งใจนะครับ เม่นยางแคะนะครับบอกได้คำเดียวว่า อย่าสะกิดครับผม สะกิดมันติด สภาพหมายก่อนนะครับ ลงลุยลงมาตีนะครับ ก็เป็นหมายข้างทางนั่นแหละ คือ คนอื่นไม่ลุยเราลุยนะรองเท้าบูทครับนะครับใส่รองเท้าบูท เด็กลุยกันนะครับนั่งตีแบบนี้เลย ได้ตัวนะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผมกับเม่นยางแคะ ของมันต้องมีครับผม สุดยอด